อย่าสั่นอย่าสั่น
สั่น
อุ้ย เดี๋ยว
ถือให้แม่นะครับ
ปลารสครับผม ทอดปลารสกินกับข้าวเหนียว นี่ของแซ่บครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ผู้ใดอยากได้สนใจสั่งได้เด้อครับปลารสนี่ ว้าว รับรองแซ่บแน่กินข้าวหมดติ๊บพุ่นละครับผม
แม่
เห็นไหม จะสั่งไปขายก็ได้นะครับจะสั่งไปให้คุณพ่อคุณแม่รับประทานก็ได้มันเป็นของชอบของคนแก่บ้านเราเนาะ สั่งได้ครับพี่น้องขอบคุณ ทุกท่านที่อุดหนุนล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม ได้ต้มครับผม ต้ม กับลาบงัวโอ้บ่ได้กินมาโดนแล้วพี่น้อง นี่ลาบงัว กับปลารสแห้ง ไปรสทอด นะแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
นี่ยัง เขาซ่อมรถเขาซ่อมรถ พอต่อซ่อมรถ สวัสดีครับพี่น้อง เขาดับแล้ว มากินข้าวนำกัน อุ้ย บีงัว บีงัวแก้วผมกับนี่ มา แซ่บๆนำกันครับผม ลาบ อุ้ยลาบแข็งๆเลย
มาพี่น้อง
บ่ได้กิน ลาบงัวมาโดนแล้ว ขออนุญาตบาดคำพี่น้องครับใหญ่ๆครับผม คำละเศร้าเด้อ คำละเศร้า ไปก็พัก คำละเศร้า เป็นได้ยินเสียงบ่ อันนี้คำละ30 พริกอ่อน กูดมาก สดต้มพี่น้องต้มฮ้อน
ลูกปล่อยก็ได้
ยังครับ ก็เปิดให้ มันมีเสียงบ่ เอ้า ยินเสียงบ่ เป็นเมืองติ๊กตอก นอนมึง ก็ได้ไปโรงเรียนครับ ครับ
จะกินหยังเนาะพ่อ
ผู้ใดอยากได้ปลารสสั่งได้นะครับปลารส
แซ่บพี่น้องปลารส
มันดี บอกเลย คุยลาบเอา ลมหนาวแล้ว
รู้สึกว่าเย็นๆเนี่ยเนาะพ่อ
คือน้องสามารถรู้สึกว่าเย็นๆครับ อากาศรู้สึกว่าตื่นเช้ามาเย็น ครับมา ต้มเปียๆ จ้า
เอาไว้นะ แต่น้องว่ากินข้าวโลด แล้วไปหาหมอ
ไงกินข้าวเด้อ นะเนาะ โอเค ข้าวต้ม
กัดก็บ่ขาด
แซ่บครับ
มดแดงขม
เวลาตัดทั้งก้นมันเนาะพี่น้อง ก้นหมกแกงมันก็ขมมันก็
ว่าไม่กินเขาก็ดี
ต้มเป็ด ยอด เดี๋ยวก็เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาแล้วก็หน้าหนาว หรือหน้าหนาวก่อนเกี่ยวเขาบ่ แต่ก่อนนอนหน้าปากเขาเนาะ ม้วนขนาด
เดี๋ยวนี้มันมีเหรอฟาดเขาทาร้าน
เฮ็ดจุ่ม
ย้ายพาไปหาหาบขี่ควายมาทาร้าน
ขี้กล้วยก็บ่มีแล้ว
ใส่ผ้าแยงออกจากนี้ ผ้าเขียวๆนะ
อาปูร้าน อาปูร้านเจ้าของยังอยู่ไสวะ เก็บดีหลาย
ต้มน้ำเกลือดีฮะ
ตากเอา ทุกมือ บ่ได้เกี่ยว เกี่ยวเอาเด้มันได้ดีกว่า มันได้ดีกว่าแหมพี่น้อง แต่ว่าสู้ค่าแรงบ่ได้ เอารถเกี่ยวนี่ ไปละ350บอกว่า แต่ว่าซุมื้อมันสิขึ้นบ่ บ่ฮู้นะแต่ว่าปีกายไปละ350ปีนี้เขาเจ้าสิขึ้นบ่เพราะว่าน้ำมันมันขึ้นแหม ค่ารถเกี่ยวค่ารถไถเขาเจ้าก็ขึ้น ไปตาม ภาวะเศรษฐกิจของโลกเนาะ ภาวะอัตราปรับเปลี่ยนน้ำมันแหม
น้ำมันขึ้น ให้เพิ่นทอเก่าเพิ่นก็ขาดทุนน่ะเทิงค่าแรงเพิ่นอีก
ค่าซ่อมบำรุงรถเพิ่นอีก
อืม
คือบ่เกี่ยวเอา เกี่ยวเอาบ่ไหวพี่น้อง มันไหวอยู่ สมัยพ่อสมัยแม่เขาเจ้าก็เกี่ยวนั่นแหล้ว มันก็
เริ่มลงเริ่มลงเดือนนี้แล้วเดือนหน้าพุ่นเนาะ จ้าน้าหลายๆเนาะ
ข้าวมันกรอบพอดีมันบ่ทัน เพราะว่ามันเป็นหน้าวานมันบ่แม่นหน้าดำ แฮ่งเขาล่ม แฮ่งเกี่ยวยาก <laughs> เขา มันบ่คือจั่งข้าวหน้าดำเด้ถ้าข้าวหน้าดำนี่ล่มมันเป็นแถบเดียวแหม มันแถบเดียว
มันพันกัน
เขา บ้านกันลุมอุ้ม เกี่ยวยาก เขาหน้าวานเกี่ยวยากเขาเจ้าจะเอารถเกี่ยวเอา
ไม่แม่นนะพ่อ
ว่า สิขึ้นไข่แล้ว
แห้งอากาศเย็นแห้งขึ้นเร็วเถอะ
ยามมันสวยข้อยปั้นกินกับอันนี้ซะแล้ว
เมื่อนั้นจานใหญ่ๆที่ละตะหน่อยกินข้าวเบิดติบ
มันกินมันดี แต่ว่า
กินไปกินมาเพิ่นว่าอุ้ยข้าวเบิดกระติบเพิ่นว่า
ตอนนี้ข้อยกินลาบก่อน
ยังมักลาบอยู่ติ
อันนี้ข้อยก็มักคือกัน
กินที่เสียดายน้อง
นี่อยู่โรงเรียน3 มื้อพุ่น
เป็นรถป่าย่างเดียวเด้อเลย แม่ส่งของก่อน
แม่ตากปลาแล้วส่งมันนี่ มื้ออื่น จะได้ไปเหรอ เพราะว่า วันจันทร์เอาโคเดียมปิด วันแล้ว
เพิ่นปิดไว้เขาหมองหันเด้
จ้ะ
เพิ่นที่จัดงาน
เจ้
จัดงานนั่น แข่งขันนั่นวอลเลย์บอลชายหาด
โอ้
ตอนนี้ทรายถมเต็มหมดเลยหมองหัน
อืม มองนาศูนย์บ่
หน้าหอโหวดไหมอันหมองจอดรถ
เพราะว่า
ระดับโลกเลยเด้
นักกีฬา บอลชายหาด ของคนร้อยเอ็ดหลายคนเด้อ
แม่นบ่
ได้แชมป์ประเทศไทยได้หยัง สร้างชื่อเสียงให้จังหวัด
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเตรียมพื้นที่อยู่ตอนนี้แม่เบิ่งมื้อเช้า
นักบอลเล่บอลผู้หญิงกับนี่นะคนร้อยเอ็ด คนร้อยเอ็ดดังหลายตัวพี่น้องบ่ว่านักร้องดารา มีคนร้อยเอ็ดหลาย
อ่ะพ่อ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า